หารถติดในกรุงเทพ วันนี้ผมจะพาคุณมาพบกับทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮม3ชั้นใจกลางเมืองที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ค้นพบชีวิตที่ลงตัวกลางเมืองที่นี่ เดินออกมาจากหน้าหมู่บ้านไม่กี่ก้าวก็เจอสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีกาลันตัง เดินทางด้วย Airport Link ก็ไม่ห่าง 800 เมตร พระราม 9 บางนาพัฒนาการอ่อนนุช มีความหลากหลายของเส้นทางในการเข้าออก เพียง 30 เมตรเท่านั้นก็ถึงรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกาลันตัง เข้าออกเมืองเชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์ไม่ว่าทางด่วนพระราม 9 บางนาพัฒนาการอ่อนนุช ครบจบทุกเส้นทาง สะดวกสบายคุ้มค่ายืดหยุ่นเป็นความส่วนตัว และตัดสินใจง่าย อยากเข้ามาชมบ้านจริง นัดหมายได้ครับ